ของกินเยอะมากบอกถึงไปท้ายตลาดไม่รู้จะเป็นไงนะไม่ได้ใส่อะไรก็นุ่มแล้วอร่อยดีครับ
โชะเข้าไป
เป็นไงฮะสีแดงโผล่มาไม่ใช่
นิ้วแม่ค่ะ
<laughs> มา คือองค์สีทองแบบงามมากนะ ไม่มีที่ติเลย ตอนนี้ครับทุกคนผมอยู่ที่ตลาดหลวงปู่ทวดครับอยุธยา ผมอยู่ที่หน้าตลาดเลยฮะตลาดหลวงปู่ทวดนะฮะในตลาดก็จะมีของกินเยอะเลยเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศด้านในครับว่าจะเป็นไงร่มรื่นแค่ไหนนะฮะไปกันเลยดีกว่า เฮ้ยมีแต่ของน่ากินมากเลยอ่ะ ฝั่งนี้เป็นอะไรครับ
ไม่ควรค่ะ
ฝั่งนี้กล้วยกวน
ชิมก่อนได้ค่ะพี่ลองชิมได้เลย
โหน่ารักมากเลยอ่ะทำแบบ
รับประกัน
แพคเกจจิ้งแบบว่าน่าซื้อมาก
ค่ะพี่หยิบชิมก่อนได้
อันนี้เดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะ
ได้เลยค่ะพี่
เดี๋ยวนะมาเดี๋ยวร้านแรกเรามากิน
แรกเลยลอง
กล้วยกวนกันก่อนนะฮะเนี่ยฮะแกะเรียบร้อยแล้ว เราหยิบถูกที่นะนี่เราหยิบตรงนี้เลย ชิมฟรีเอ้า มือไวเลย อร่อยพี่ โอ้ดูแบบนี้ก็น่ารักดีฮะแบบนี้แบบว่า
เสียบไม้
เนี่ยเขาเสียบไม้แบบเนี้ย กินง่ายดีอ่ะ นี่ก็น่ารักดีนะ เป็นของฝากน่ารักมากฮะดูดิ กล้วยกวนกล้วยกวน
ใช่ หาทานยากพี่รสชาติแบบนี้
ไปต่อครับไปต่อ นี่ฮะร้านนี้เขาก็มี ฮะทองม้วนกรอบนะฮะ
ทองม้วนจ้า
ทองม้วนสด กำลังม้วนเลยฮะร้านนี้
จ้าหวานมันกรอบอร่อยเลยจ้า
นี่ฮะ ต้องสักกล่องแล้วแหละอย่างเงี้ย
ต้องสักกล่องอันนี้ลองชิมก่อนนะ
อ๋อได้
test
นี่ฮะพี่เขาให้เทสด้วยนะฮะ แบบ หน้าเตากันเลยทีเดียว
จ้า ทองม้วนกรอบเราจะมีหลายรสนะคะเค็มผักชีไทยหวานกล้วยหอมแล้วก็ฟักทอง
อืม
เรามีหลายรส
อันนี้เป็นอะไรครับ
original รสหวานค่ะ
จริงๆอร่อยนะ
เป็น
ดูอีกร้านหนึ่งร้านนี้เสียงดีมากเลย <laughs> สวัสดีครับ เค้กไข่รสดั้งเดิม อันนี้อบเสร็จใหม่ๆเลยครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นมะพร้าวลาวา
มะพร้าวลาวา
ใช่ค่ะ
มา เดี๋ยวลองดูมะพร้าวลาวาครับ นี่เรากินหน้าร้านกันเลยดิ กำลังอบเสร็จเลยพี่ก็เพิ่งยกมาเนี่ย ลาวาไม่ร้อน
ไม่ร้อนแล้วค่ะข้างในก็จะเป็นน้ำซอสมะพร้าวนมสด
อ๋อ
แช่ตู้เย็นได้นะ
นี่ดูเห็นไหม ฉ่ำๆเลยอ่ะดูแบบเยิ้มๆออกมา
เอาช้อนตัก
ป้า บอกกินเลย พูดเยอะแล้วกินเลย เนี่ยฮะ ต้องทั้งคำเลยดีกว่านะอย่างนี้เลยครับ หอมแล้วก็หวานครับ นุ่มมาก นี่ร้านที่2-3เองนะของกินเยอะมากบอกถึงไปท้ายตลาดไม่รู้จะเป็นยังไงนะ หอมมาก มาครับเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปเลยดีกว่า นี่ร้านน้ำก็มีฮะ ฝั่งนี้เป็นข้าวเกรียบนะฮะ นี่เราก็มี ร้านหมูทุบด้วย แม่กำลังทุบมันเลยพี่นะ แล้วเขาจะมีหลายอย่างมากเลยนะ มีแบบเป็นถุงแบบนี้ก็มีนะฮะแล้วก็เป็นฝอยก็มี แบบนี้แบบเยอะมากฮะ <laughs> นี่เลยเนี่ยที่เขากำลังทุบตรงนี้ฮะ มาเดี๋ยวลองชิมดูนะ อร่อยเลยนะมันเป็น กับแกล้มอย่างดีได้เลย ผ่านเลยครับผ่านนี้ฮะ อันนี้กล่องหนึ่งครับ โดนัทญี่ปุ่นน่ากินมาก
โดนัทอร่อยอร่อยนะคะทอดใหม่ๆทำใหม่ๆกันเลยนะคะแวะดูก่อนได้จ้า
อ๋อนี่ฮะเขาจะมีแบบนี้ โดนัทฮอกไกโด นี่เลยนี่เลย ชิมกันหน้าร้านเลยดีกว่า เดี๋ยวแกะกล่องนิดนึงนะ มันเป็นแบบว่าแบบเนี้ย แล้วเขาก็จะให้แบบนี้มาใช่ไหม หอมมาก หอมมากเลย ลองมาชิมดูนะครับ นี่ชิ้นแบบพอดีคำเลย อร่อยนะแค่แบบว่าไม่ได้ใส่อะไรก็นุ่มแล้วอร่อยดีครับ
โดนัทนมสดนะครับ
อีกแบบนึง เดี๋ยวลองแบบจิ้มลองแบบจิ้ม เห็นไหม ผ่านเลยครับนี่ อันนี้อุดหนุนกันได้เลย นี่ก็เป็นร้านกะละแมแบบดูเขากำลังกวนแบบดั้งเดิมมากดูนะ วิธีกวน แบบ เอาอย่างนี้ก็เลยนะพี่นะ <laughs> นี่กวนนานไหมครับกว่าจะเสร็จเป็นแบบนี้
ประมาณ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง อันนี้เป็นรสอะไรครับที่กวนไปแล้ว
กะทิสดรสดั้งเดิมค่ะ
อ๋อรสดั้งเดิมใช่ไหม เดี๋ยวพอกวน มัน ละเอียดขึ้นมันก็จะสีก็เปลี่ยนใช่ไหม โอ้สุดยอดอ่ะ เออ
ขอบพระคุณนะคะเฮงๆรวยๆจ้ะ
เอาไอติมชิ้นหนึ่งครับเอาเป็นรสกะทิ
กะทินะคะ
กะทิชิ้นหนึ่ง
จ้ะ
นี่ดูวิธีกันเดี๋ยวพี่เขากำลังไปหยิบมานะ ดูร้านน่ารักมาก
ไอติมตัด
นี่มาแล้ว
กะทิสดหลวงปู่ทวด
หั่นโชะเข้าไป
โชะเข้าไป
เป็นไงฮะสีแดงโผล่มาไม่ใช่
นิ้วแม่ค่ะ
<laughs> อ๋อแล้วก็เคาะใส่ไว้ให้แบบมัน ไหลลงมือใช่ไหมครับ
จ้ะ
ชิ้นละ10 บาทเองนี่นะ
มาละ10 บาทขอบพระคุณนะคะเฮงๆรวยๆจ้ะ
นี่ฮะ 10 บาท โอ้โห <laughs> เฮงๆรวยๆมาเดี๋ยวเราแวะแบบพักเหนื่อยก่อนแล้วก็กินของหวานกันนะเมื่อกี้แบบกินมาตั้งแต่ปากซอยเลยนะ <laughs> จะเข้าจมูกนะ โอเค
ตาลสดจ้า
สวัสดีครับ อันนี้ แก้วน่ารักมากเลยอ่ะ เอาแบบนี้แก้วหนึ่งครับ
จ้า
น้ำตาลสด
จ้า
เห็นไหมเนี่ย น่ารักมากนะฮะ ดูดิน่ากินไหม
หวานน้อยอร่อยนะจ้าน้ำตาลสดแท้จ้า
ดูแบบ อ๋อครับ จากเพชรบุรีเลย
จ้า
นี่ดูแบบ ฉ่ำอ่ะฉ่ำอ่ะอากาศร้อนๆแบบต้องจัดอ่ะ ใช่ไหม สดชื่น เยี่ยมเลยครับ นี่ไปดูน้องเขาโชว์ แบบว่ามีน้องๆมา หาทุนการศึกษานะเดี๋ยวดู น้องเขาโชว์ เพลงดาบก่อนนะฮะ <coughs> การเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็สมทบทุนการศึกษานิดนึงนะ นี่เลย นะฮะ เราก็ช่วยสมทบทุน การศึกษาน้องๆนิดนึงนะครับนี่เรียบร้อยแล้ว มา เดี๋ยวเราไปเดินดูของกินกันต่อดีกว่านะ อร่อยอ่ะ นี่ฮะร้านหม้อแกงแม่ยายสวัสดีจ้า โอ้ใส่แบบว่าน่ากินมากครับ
ด้วยพร้อมฝาเลยนะ ไส้ให้เลือกนะคะ
อ๋ออันนี้ขายไงอ่ะ
ถ้วยละ60 บาท
ถ้วยละ60 บาท
ได้ถ้วยฝาด้วยยก
อ๋อเอาถั่วชิ้นนึงครับ นะฮะเดี๋ยวเราอันนี้ชิ้นหนึ่งดูแบบน่ารักมาก นะฮะนี่เป็นถ้วย อ๋อนี่ถ้วยเปล่า <laughs> นี่ฮะเดี๋ยวมากินหน้าร้านเลยนะ ดูแบบสีฉ่ำมากแล้วก็มีนี่ ลองชิมนะฮะ นี่เนื้อเนียนมาก โอ้โอ้โอ้ ดูดิ มา มีความหนึบนุ่มฮะ อร่อย สุดจริงนี่ฮะ หม้อแกงถั่ว ขนมกง
จ้า
อันนี้มันเป็นยังไงครับเนี่ย
ขนมกล่องไส้ถั่วเขียวจ้า
อ๋อนี่เหรอฮะ
จ้า
ถั่วเขียวแล้วก็ไปทอดใช่ไหม
ใช่ค่ะเอาถั่วเขียวไปคั่วแล้วก็มากวนไส้แล้วก็ไปให้เขาปั้นเป็นเนี่ยเป็นปั้นเป็นกลมๆเนี้ยค่ะแล้วก็เอามาทอด
อ๋อ อ๋อ ครับผม มาทอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่เลยฮะขนม กงฮะ
ถุง35 3 ถุง 100จ้ะ เหลือเท่านี้แล้วค่ะ
ขนมกงครับเพิ่งเคยเจอ นี่เป็นถุงแบบนี้
เหลือเท่านี้แล้วค่ะ
แม่ถั่วเขียวไปทอดนะพี่ก็บอก นี่พอเราเดินมาสุดตลาดใช่ไหมมันก็จะมีแบบว่า ทางเดินไปกราบไหว้หลวงปู่ทวดนะฮะ เห็นไหมฝั่งนู้นเป็นองค์ใหญ่เลย แล้วฝั่งนี้ก็เป็น เรือนรับรองนะฮะ สอบถามจากแม่ค้าเขาบอกว่าน่าจะเป็นเรือนรับรองของพระเถระนะฮะ นี่มีที่ยืมร่มนะฮะ พอเดินเข้ามาเนี่ยมันก็จะ เห็นบึงขนาดใหญ่เลยแล้วก็มีหลวงปู่ทวดนะฮะ ท่านนะ นั่งอยู่ตรงนั้นนะฮะ แล้วก็ฝั่งซ้ายผมเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า เป็นร้านต่างๆนะฮะของ ที่มาเช่านะเป็นร้านพระเครื่องนะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็นร้านแบบพวก ผ้าไทยอยุธยานะฮะ พอเดินเลยมาตรงนี้นิดนึงก็จะเป็นแบบ คาเฟ่นะคอฟฟี่นะ พวกนี้ก็จะเป็นร้านแบบแนวแบบ สบายๆหน่อยนะ ฝั่งขวานี่ก็จะเป็นแบบว่า เป็นร้าน ก๋วยเตี๋ยวอ๋อเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะ ดูแบบบรรยากาศร้านแบบโอเคมากเลยอะ <laughs> เดินทะลุมาแล้วนะตรงศาลาที่เดินไปดูที่ยืมร่มเมื่อกี้ใช่ไหมฮะแล้วก็นี่ดูปลาแบบเยอะมากอะ ดูแบบกิจกรรมแบบเยอะมากอะดูปลาแบบน่าจะเป็นปลาบึกนะ ตัวใหญ่มากเลย โอ้โหดูดิ โอ้หล่นลงไปนี่แบบว่าน่าจะจั๊กจี้น่าดูเลยนะ ฝั่งขวามือผมเนี่ยดูแบบ เรือนไทยตรงนั้นดิไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ สวยมากเลยนะแต่น่าจะเป็นในเขตของโซนวัดแหละมั้ง เพราะว่าในโซนนี้มันจะเป็นโซนของวัดด้วยนะฮะ แต่ผมจำชื่อไม่ได้สิก็เลยขอเรียกรวมๆว่าตลาดของหลวงปู่ทวดแล้วกันนะเป็นนี่ท้าวเวสสุวรรณนะฮะให้เราได้ กราบสักการะท่านนะฮะ ตรงนี้ใช่ไหม นี่ก็จะมีแบบ คนที่เขาแบบว่า มาขอพรนะ นี่ ฝั่งที่ แลก พวกดอกไม้ธูปเทียนนะฮะแล้วก็พวก ซื้อหาดอกไม้ก็ จุดนี้เลยนะฮะนี่
ถือว่าเป็นบารมีบุญของท่านทั้งหลายจริงๆเหลือใช้เหลือกินมากมาย บางองค์เป็นรูปเจ้าฟ้ามหากษัตริย์
เดิมเนี่ย
เราสั่งสมคุณงามความดีมาจึง
พระวรรณรัตน์
สมเด็จพระวรรณรัตน์ใช่ไหมครับ
สนับสนุนให้ทำอะไรก็
ใช่ครับคือ
อ่า
สำเร็จ
วัดวชิรธรรมรามเนี่ย
ทำอะไรก็ราบรื่นทำอะไรก็
คือ ท่านคณะสงฆ์เนี่ยมีมติกันว่าอยากจะ
ร่ำรวย ก็เพราะว่าคนเราได้สั่งสมเอาไว้
สร้างอนุสรณ์สถานถวายกับรัชกาลที่
เราจะเห็นได้ว่าคนเราเกิดมาใน
อ๋อที่นี่เลย
4 พอทำเสร็จแล้วอะไรแล้วเนี่ยพอเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมาปุ๊บเนี่ย
โลกโมทนาสาธุบรรดาญาติโยมที่เดินทางมา
พื้นที่ส่วนหนึ่งอ่ะที่เป็นที่ทำเนี่ยเป็นของเอกชนเนี่ย
พาลูกพาหลานเข้ามาในวัดแล้วก็มา
ครับ
เขาก็ถวาย
กราบพระมา
ถวาย
ให้กับที่
ขอ
เพิ่มเติมอีก
วัดนี้อย่างที่ส่วนที่เป็นตลาดที่อะไรเงี้ยที่ทำ
ศีลแล้วว่ามาฟังธรรม หรือว่าณบัดนี้ก็ได้
ตรงนี้เนี่ยก็คือถวายไปให้วัด
รวมแล้วประมาณกี่ไร่เลยครับวัด
ให้บุญกุศลจะมีความจำนงจะถวายพระ
น่าจะที่วัดข้างหลัง
ร้อย 200
ว่า
เป็น
ไร่ประมาณ
ใส่ซองไปญาติโยมก็ใส่ตู้
ร้อยกว่าไร่น่าจะร้อยกว่าไร่ครับข้างหลัง
อ๋อ
ได้
แต่ว่าส่วนข้างหลัง
เออมันมีความเป็นมานะ มาครับเดี๋ยวผมพาไปดู บริเวณ หลวงปู่ทวดนะฮะที่เป็นรูปปั้นแบบใหญ่มากครับ ที่เห็นมาจากริมถนนเลยถ้าเราขับรถด้านนอกนะ นี่ฮะเดี๋ยวหันกล้องให้ดูนะ สุดๆอะ นี่เลยผมยืนอยู่ด้านหน้าแล้วนะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูฟึบ ว้าวเป็นไงล่ะ ใหญ่ไหม นี่ฮะ เขาบอกว่าที่เนี่ยนะฮะ ตั้งอยู่บนเนื้อที่นะฮะประมาณ200ไร่นะครับแล้วก็ได้สร้างรูปเหมือน หลวงปู่ทวดเนี่ยเหยียบน้ำทะเลจืดนะฮะขนาดหน้าตักกว้าง 24 เมตรเลยนะฮะแล้วก็สูงรวม ฐานเนี่ย 51 เมตรนะฮะสร้างจาก ปูนหุ้มสำริดนะฮะเคลือบสีทองนะฮะ ทั้งองค์เนี่ยนับได้ว่าเป็นรูปเหมือนพระสงฆ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะฮะในโลกนะฮะ นี่เลยนะฮะอยู่เบื้องหน้าเราแล้วนะครับ ร่มรื่นนะรอบๆนี้ก็ร่มรื่นดูดิ ก็จะมีแบบว่าน้ำพุนะฮะธรรมชาติแล้วก็ สวนต่างๆนะครับสวยงามเลยทีเดียว ในทางเดินก็จะแบบว่าเนี่ยมีสองฝั่งเลยนะ สำหรับเป็นรถก็เข็นได้นะครับ แล้วก็เป็นคนที่เดินสะดวกก็ สามารถที่จะเดินมาได้เลยนะฮะ นี่เห็นไหม สวยมากอ่ะ ดูสิ โอ้ คือองค์สีทองแบบงามมากนะ ไม่มีที่ติเลยอ่ะ นี่ให้ดู แบบสักหนึ่งรอบนะแล้วก็เดี๋ยวเดินลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็ไปให้กะว่าจะไปให้อาหารปลาแล้วก็คงจะเดินทางกลับนะฮะแฮปปี้มากเลยตลาดหลวงปู่ทวดนะ เป็นแบบว่า ตลาดที่ มีของอ่ะ ทั้งของกินแล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะครับ เป็นไงถือว่ามันอยู่นะตลาดนี้นะ ตลาดนี้ก็ ปิด5 โมงนะเปิดเช้าประมาณ8 หรือ 9 โมงนี่ประมาณนะไปดูอีกทีนะผมไม่แน่ใจแต่ว่าจะปิด5 โมงก็ เป็นอีกที่หนึ่งของอยุธยานะฮะถ้าใครผ่านมาทางนี้ก็แวะได้นะ work เลยถนนเดินเข้ามาปุ๊บก็กินกันเลยทีเดียวกินเสร็จปุ๊บก็แวะซ้ายเข้ามาไหว้หลวงปู่ทวดนะแล้วก็มานั่งพักที่ศาลาที่ผมนั่งตรงเนี้ยแล้วก็ให้อาหารปลานะฮะสักชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ยเอาอยู่เลย สบายๆนะฮะไม่กินเวลานานนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้ก็เดี๋ยว ฝากรับชมคลิปนี้ด้วยแล้วก็คลิปหน้าด้วยนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าไปไหนต่อก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันนะ ลาไปด้วยฝูงปลาฝูงนี้แล้วกันนะกับวิว น้ำที่อยู่เดินเข้ามา ไหว้หลวงปู่ทวดนะครับ กลับบ้านได้ <laughs> หมดตังค์แล้วฮะ แต่ <laughs> บรรยากาศดีมากเลยดูดิ เนี่ยยืนยังเห็นหลวงปู่ทวดท่านด้านหลังเลย สุดจริงนะฮะตลาดต้องชมนะฮะ ไปครับ